สวัสดีจ้า เพจ สายแดกต้องแปลกใจนะคะเรามากินขนมจีนกันเลยเนาะ นี่ใส่พริกผงไปอีกนะคะ กลัวไม่เผ็ดเนาะ ใช้มือเลยนะคะ ล้างแล้วมือ ผักก็จะมีผักนี่นะคะ ผักปลอดพิษนะ ปลอดสารพิษนะคะชะอม ผักไม่ได้เยอะมากวันนี้ คืออยากกินพี่น้องคืออยากกินก็ให้กินโลด ไม่ได้ไล่สดได้มั้ยนี่ ให้เป็นวิดีโอนะพี่น้อง เขามาติดตาม YouTube เด้อพี่น้องเด้อ มาเว้าไปนะเกินน้ำลายไป บ่ แดง ใส่มือพี่น้องใส่มือ อืม ปลาร้าของห้อง ปลาร้าใส่แดง ก้อยขนมจีนพี่น้อง อืมเผ็ดค่ะกันมาเรื่องว่าบุเผ็ด กินปลาร้าใส่แดงค่ะบ่ได้หิวน้ำก็เป็นยังไง หิวน้ำ เข้ากันพี่น้องใส่ถั่ว ลองให้กินได้ผู้เดียวเคยกิน ก้อยขนมจีนพี่น้องก้อยขนมจีน ใส่สูตรย่ำก็ได้เลยพี่น้อง หรือว่าใส่สูตรดั้งเดิมก็ได้ ปลาร้าใส่แดง ชะอม ถ้ามีสมผักเสียนก็ดีเลยพี่น้อง กินกับสมผักเสียนก็แซ่บอืม ชะอม กินผัก กระแดกแต่แดกบ่เข้มพี่น้อง บ่มีเข้ม พี่น้องติดตามมันเพจอรุณาผ้าสวยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเขาบ่เบิ่งข่อยแล้ว จ้ำขนมจีนหรือว่า เป็นอย่างที่เจียวกับยำกับแซ่บๆนะพี่น้องค่ะบ่มีน้ำมันก็บ่ได้กิน มันต้องมีน้ำ กินไปให้ไปพี่น้อง กินแบบนี้ก็แซ่บ เข้ากันเนาะ ส้มตำเลือดเจ้า อืม ปลาแดกแล้วพี่น้อง สูตรย่ำสูตรย่ำสีเหลืองเนี่ยสูตรดั้งเดิมสีแดง อันนี้สามขวดร้อยอันนี้ขวดห้าสิบบาท ใช้พริกป่น ก็สิเอาไปทิ้งแล้วเนาะที่ข้างเป็นข้าง เป็นยังไงนะเอาถึงแกที่มันเป็นปากพี่น้อง อืมเผ็ดแห้งพี่น้องนะ อืมน้ำปลาแดก บวเข้มเลยพี่น้องบวเข้ม มาแตกเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่สบายเป็นไข้กินแบบนี้ เราพักเลย อะไรเลย ประมาณสามหัว เก็บ บ่ไหวแล้วพี่น้องเป็นไร ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์ YouTube แล้วก็ อันเพจสายแดกของแปลกใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง ฝากไว้น้ำเลยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ